สวัสดีครับ ทีมงานสะท้านทุ่งครับ คลิปนี้ก็มาดูการย่ำ นะครับ ว่า น้ำเยอะไปนะครับ เพราะว่าฝนตก ทุกวันนะครับตอนเย็นๆเนี่ยสามวันแล้วครับ สูบออกไม่ไหวครับไม่ทันครับ นี่ครับ นี่ก็สูบตั้งแต่เมื่อคืนนะครับเนี่ย น้ำก็เต็มเลยครับนี่ นี่ครับ ขาวไปหมดเลยครับ เต็มไปหมดเลยครับ นี่ส่วนใหญ่ก็จะหว่านไปแล้วนะครับ นี่ก็สูบออกครับก็รัดเข้ามา ทำเชือกวันนี้นะครับ ว่า เช้านี่น้ำท่วมคันนาเลยครับ อันนี้ก็มาสามคันครับ ก็ทีมงานที่เคยย่ำให้นะครับ คันแรกก็เป็นยันมา หนึ่งร้อยยี่สิบ ดี ไอ ครับใช้โค้งสยามนะครับ ดูน้ำครับโอ้โห ตามมาด้วยคูโบต้า RT หนึ่งร้อยสี่สิบครับใช้โครงสยามเหมือนกันครับ อันนี้ท่อไม่ลั่นนะครับ ก็ ตัวนู้นเป็นคูโบต้าหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับใช้โครงนกครับโครงตันนกนะครับ นี่สองคันบีไปแล้วครับ วิ่งกันเพลินเลยครับน้ำมันเยอะนะครับ เดี๋ยวทีนึงนี่เป็นคลื่นเป็นทะเลเลยครับ โอ้ โอ้อันนี้เสียง ใหญ่ๆทุ้มๆนะครับ ดูน้ำครับ แต่ก็ต้องย่ำแล้วนะครับเพราะว่าดูดตั้งแต่เช้าแล้วก็ทีมงานเขาก็รอตั้งแต่เช้าแล้วนะครับ นี่ก็ บ่ายกว่าแล้วนะครับ เดี๋ยวเขาจะทำไม่เสร็จนะครับ เพราะว่าพรุ่งนี้เขาก็มีงานต่อครับแล้วก็พรุ่งนี้เช้าเราก็ต้องหว่านข้าวด้วยนะครับ แบบนี้ก็หว่านกันหมดแล้วครับ แต่ว่าน้ำมัน เปิดไม่ออกครับ ต้องสูบออกครับ ถ้าวันนี้ไม่ตกมาอีกก็ น่าจะแห้งนะออกนะครับ ก็สูบออกครับ น้ำขึ้นมาเยอะแทบจะข้ามแล้วนะครับ ตามมาแล้ว โอ้สองคันนี้นี่ไม่ยอมห่างกันเลยครับ โอ้โหนกก็ อัดความเร็วขึ้นมาอีกหน่อยนะ ดูน้ำที่ล้อครับ ปกติแล้วน้ำจะต้องน้อยกว่านี้นะครับแต่ว่าสูบให้ได้แค่นี้นะ ว่านี่ก็บ่ายแล้วครับ เดี๋ยวก็จะต้องลูบเชือกอีกนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมาดูการชักล่องของเขานะครับ สามคันเลยครับ นี่คูโบต้าสองครับเอ่อแล้วก็ยันมาคันหนึ่งครับ เรื่องนะครับ สองคันนี้นี่ไม่ยอมกันจริงๆครับ ไปแล้ว ก็เราย่ำก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเขาก็ย่ำเสร็จแล้วก็จะเปลี่ยนเป็น กระดานรูปเชือกนะครับ ดูน้ำกระเพื่อม อ๋อจะเลยมานี่เลย โอ้ ขึ้นคันนาเลยครับน้ำเยอะไปครับ ดูคันนี้ตีโค้งดูบ้างครับ เดี๋ยวเดี๋ยวดูคันนี้จะดิฟโชว์หรือเปล่าครับ โอ้โค้งไปทางนู้นครับ แล้ว ทีร้อยสี่สิบครับโค้งสยามครับ อันนี้ ท่อเดิมๆนะครับ เป็นขุบนั่งนะครับ คันนี้นี่เป็น ยันมา ร้อยยี่สิบครับใช้กับโครงสยามนะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ ฝากกดติดตามด้วยครับ ในคลิปต่อไป ดูการ ลงอีเหินนะครับใช้กระดานรูปนะครับวันนี้ก็ย่ำเสร็จทั้งสองแปลงแล้วนะครับ แปลงนี้ด้วยแล้วก็แปลงนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะขึ้นไปเปลี่ยน เป็นกระดานรูปเชือกนะครับทั้งสามคันเลยครับ